สบายดีสบายดีบรรยากาองค์กะมาหอดอีอันเจ้าพ่ออันมีเจ้าพ่อยังเกา็เออมาหอดอันวัดธาดอีห่างอีกแล้วออกออกจากธาดุพุแล้วมาต่อธาดอีห่างเด้ออันนี้คือคือธาดอีห่างมากราบมาไหว้คนอีเด้อนี่ไงพะธาดอีห่างเด้ออันนี้เด้ิทุกคนเด้อในองค์กะพามากราบอีทุกคนอาบุญนำกันอีเด้ออันนี้คือพะธาดอีห่างทุกคนเห็นบ่เจ้าพ่อ อันพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อีอันนี้ก็ที่ผู้คนทุกทุกท่านตีหนับถืออีเนาะอันนี้ก็เนาะแม่องค์ก็พามาไหว้เพราะว่าขอโทษขออภัยเนาะเสื้อชุดเก่าเพราะว่าแม่ที่ได้นุ่งเสื้อสีขาวเนาะทุกคนเนาะเพเบ่งบายเวลาอันกำมาขอพรทุกคนก็สิประมาณนี้ทุกคนเด้อเด้อทุกคนเด้อก็สิประมาณนี้เนาะแม่ก็ขอไปยูทูบเนาะยูทูบเขาขอขอไหวก่อนทุกคน อันนี้กัจูทูบเนาะอันยูทูบกำลังสิไปอันนั้นไปไหวพระโพธเนาะกำลังจูทูบเดินอีเด้อจูทูบยูทูบแล้วเรียบร้อยเนาะเอไปไหวทุกคนไปโพธิ์ทุกคนไปไหวพระตอนนี้ก็ทุกคนเห็นปะยูทูบแล้วเรียบร้อยเด้ออันนี้เด้อเห็นปะบริเวณหอบวัดก็สิประมาณนี้เลยเนาะ นี่องค์ประสิทธิ์เกมไปใบเด้อทุกคนเด้อเห็นปะประมาณนี้แหละเห็นไหทุกคนประมาณนี้แหละทุกคนถ้าถาอินหังเด้ออันเยอะอันนี้ทุกคน โปรตุโกโปรตุาอะไรแบบนี้จะเป็นบรรทุกดอกคำนี้กันซะอันนี้คือบอร์ดิสเนาะพระธาตุอิงหังเด้อนี่เด้อทุกคนเด้อเห็นบะไม่องค์ภามาเลาะมาเทวีพระธาตุอิงหังนี่ทุกคนเด็กไปเอ็นทุกคนมาหอดมาเทงอบุญน้ำกันเด้ออันนี้พระธาตุอิงหังอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนาะข้าและคนกับซีบอลายปันไดเด้อ ทุกคนอันนี้คือบ่อนกาบไปทุกคนพระธาตุิงหังเดอ้ออันนี้เดอ้ออาบุญน,นำกันเนาะอาคอฝอนตะทุเนาะพระสุกภาพแข็งแหง่งเขาอยู่ดีมีแห่งเนาะลำลอยลำลอยทุกคนเป็นบอกที่ประมาณนี้แหละทุกคนไป บลิเล็เวิรอบพระธาตุหินห่างเด้ออันนี้เด้อทุกคนเด้อเพื่อนๆพี่ๆเด้อเห็นปะสิประมาณนี้เนาะบัี้ก็สีได้ย่างอ้อแต่พระธาตุเลยทุกคนแล้วเรียบร้อยเนาะกราบแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นปะสิประมาณนี้แล้วทุกคน อันนี้คือทางอ้อเด้อทุกคนเดอ้ออันนี้คือทางอ้อทุกคนเห็นบ่กคือจบประมาณนี้เนาะทางอ้อเด้อทุกคนเดอ้ออันนี้เด้อพระธาตุอิงห่างอาวุธนำกันมากราบเนาะมากราบพระธาตุอิงห่างเนาะมากราบพระสิทธิ์จิทธิ์เนาะเฮือยอัญยวันโนชุคังพลังทุกคนเฮือยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกทุกคนเนาะ เห็นบ่อันนี้กัดในมุมหนึ่งเด้ออันนี้มุมทางอ้ออันนี้เห็นบ่กก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ทกทักทายสบายดีเมื่อตะกูทุกคนเด้อประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มาเท่านี้ก็แม่องนนค์บารรณาการข้อจบคลิปเนาะลงไว้นี่ก่อนเด้อขอมกขอบใจหลายๆเนาะเอฟซีที่เขามาเบิ้งกับคนหลายคนเด้อแม่องค์เลยเด้อเป็นกำลังใจให้แม่องค์ได้ฝากกดติดตามให้แม่องค์เลยเด้อเพ,พ,พื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะขอจบคลิปพระธาตุอันลงไว้นี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะแม่องค์ก็มากราบไหว้สักกราระเนาะทุกคนเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคู่บานคูม่มือเมืองหรือว่าทุกๆท,ท่านเนาะ ในทรโลกทุกคนตีว่าผู้ได้มากเนาะบอกว่าสิบบานได้บานได้เพราะว่าที่ทางไหนหรือทางนอกก็ทิเขามาก้าเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็บายบายเด้อทุกคนเด้อขอให้เฮงปังปังในทุกทุกคนเนาะบายบาย อ่าก็สัมผัสอยู่นี่แหละุเพิ่นมาเาเนาะเ่นสิลงคลิปแล้วเพิ่นยังอดทนเถออยู่ทุกคนสาธุสาธุเพิ่นาสาธุเด้อเพิ่นอเทุกคนเพิ่นอเอยู่ดีไปแงบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ